ผมกรคนกาฬสินธุ์นะครับ หลังจากที่ผมได้ทำการเลี้ยงกิ่งนะครับ ได้ ครบ 2 เดือน ถึง 3 เดือนนะครับ นี่ครับ ในโรงเรือนก็ จะดูแลง่ายหน่อยนะครับผม อันนี้เป็น ใบมะละกานะครับ ส่วนนี้ก็ไซมัส นะครับ ครับการเจริญกิ่งนะครับผม ที่นี่ จะ ดูแลก็ตามรอบนะครับผม ก็ปกติปุ๋ยก็ผมให้ 15 วันครั้งนะครับ ฉีดเสมอครับ 16 16 นะครับแล้วก็ฉีดพ่นทางใบ โดยบางทีก็ให้สลายนะครับ แล้วก็ฉีดพ่นป้องกันเชื้อรานะครับ เพื่อไฟด้วยนะครับผม ครับอันนี้ก็เป็นองุ่นในที่โลกแกงนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ แม่มดนะครับผมกำลังเลี้ยงกิ่งใหม่นะครับ ดูการเจริญเติบโตของกิ่งนะครับผม นะครับ ลำต้นนะครับ อันนี้ก็ได้ แต่ถ้าที่จากเศษอาหารนะครับทำเป็นหลุมให้ ห่างจาก เศษโคนต้นมะนาวนะครับผม ดูดซึม นะครับ ดูแลก็ ช่วงหน้าฝนที่ผ่านมาก็ดูแลเป็นพิเศษนะครับ ก็คือหลังจากฝนตกก็ฉีดพ่นป้องกันเชื้อรานะครับ ถ้าฝนไม่ตกก็เอาตามรอบนะครับ ผมจะฉีดพ่นยาป้องกันเชื้อราอยู่ประมาณ 3 วันครั้งหรือ 5 วันนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นไซมัสนะครับ ก็ผมได้ ปลูกเป็นทรงตัวทีนะครับผม กับยืดซ้ายขวาก็จะอยู่ประมาณ 2.50 เมตรนะครับ การวิ่งกิ่งงามก็อยู่ประมาณ 5 เมตรนะครับผม ก็คือไซมานะการกิ่งงามของไซมานะ จะเจริญเติบโตได้ดีนะครับผม แข็งแรงนะครับ มาปลูกในที่โล่งแจ้งนะครับ ไปดูอีกอันหนึ่งนะครับ ก็ อันนี้เป็นบิวตี้นะครับ บิวตี้ หลังจากโดน เชื้อราและแมลงเข้านะครับ ได้ทำการฟื้นฟูนะครับ อันนี้ก็ รุดผลิตนะครับผม อันนี้ก็ แบบโอปอนะครับ หลังจากที่ผ่านหน้าฝนมานะครับ ก็จะทำการเลี้ยงกิ่งให้ แก่นะครับ เปลี่ยนสีครับ ถึงจะเข้าสู่กระบวนการสะสมนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับผม ฝนเพิ่งจะเริ่มทิ้งช่วงนะครับ นี่ครับแบบโอปอ อันนี้ก็เป็น ต่อปลานะครับ1613นะครับตอน ครับ รากเริ่ม โผล่แล้วครับ สิ้นเดือนนะครับ ถึงจะตัดชำครับผม นี่ก็อีกต้นนะครับ ก็คือช่วงนี้ผมกำลัง สะสมต้นต่อไปนะครับผม นะครับกำลัง ปลูกเพิ่มนะครับอีก2ต้นนะครับต้น1613นะครับ เพื่อไว้ ขยายพันธุ์นะครับ ส่วนอันนี้ก็ยังไม่หมดนะครับ เนื่องจาก ครับ อันนี้ก็บิวตี้นะครับผม ส่วน เศษอาหารผมจะให้อย่างนี้นะครับ ห่างจากโคนต้นนะครับ นี่ก็โคนต้นนะครับ อยู่กึ่งกลางระหว่าง2ต้นนะครับต่อหลุม หลุมก็ทำการกบนะครับ ตอนนี้ก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นะครับครับสวัสดีครับ